Cop Hero Thailand Magazine. Cop Hero Thailand.
ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ นำคดีที่น่าสนใจมาแถลงสู่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับ ท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ท่านพลเอกธนาชูวงศ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม ข้ามชาติของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สั่งการมายังท่าน ผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองคือท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยและผมนะครับ ให้ กำชับการปฏิบัติในการ สืบสวนจับกุม ผู้ต้องหาที่เป็นคนไทยและคนต่างชาติที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดในประเทศไทยที่เกี่ยวกับเรื่อง คดีคนต่างชาตินะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เรานำคดีของ สำนักงาน ในส่วนของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับ มา4คดีด้วยกันนะครับ คดี ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นไปตามการอำนวยการของท่านผู้บังคับการนะครับ และท่านรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับ ท่านผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่มานั่งแถลงกันวันนี้ก็เป็นตัวแทนของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับ4คดีจะมีคดีแรกก็เป็นเรื่องของรวบ นักลงทุนชาวจีนนะครับ ตามหมายจับเลี่ยงภาษีมูลค่าประมาณ 20 ล้านบาทที่ตม.ชลบุรีร่วมกับกองกำกับการ 2 ของกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจของสอบสวนกลางนะครับ จับกุมนายวังนะครับอายุ 53 ปี แล้วก็รายละเอียดทางคดีเดี๋ยวเราจะพูดกันที่หน้าชาร์ตนะครับ คดีที่ 2 จะเป็นเรื่องของ การจับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในรูปแบบของการท่องเที่ยวแล้วก็ overstay 32 วัน มีหมายจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นคนไต้หวัน อันนี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจ แล้วก็มีการประสานงานกับประเทศไต้หวัน เนื่องจากว่ามันมีการกระทำความผิดที่ประเทศไต้หวันด้วยนะครับ คดีต่อไปจะเป็นเรื่องของ จับแม่ค้าออนไลน์ชาวพม่านะครับที่ไลฟ์สดแล้วก็ขายของมูลค่าประมาณ200รายการคดีนี้เป็นของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็การบูรณาการของตม.3 ในการเอ็กซเรย์พื้นที่เสี่ยงทั้งหมด 25 จุดนะครับปูพรมสถานบริการร้านอาหารคาราโอเกะจับทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับส่วนรายละเอียดทางคดีก็คงจะไล่ไปตามเคส ที่ได้กล่าวมาแล้วก็ขออนุญาตเชิญท่านพันตำรวจเอกคฑาธรคำเที่ยงนะครับท่านรองผู้ว่าการตม.3ครับเชิญครับ
รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมพันตำรวจเอกคฑาธรคำเที่ยงนะครับรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3ซึ่งเป็นผู้แทนของท่านพลตำรวจตรีณัฐกรประภายนนะครับผู้บังคับการวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นำเสนอผลงานนะครับการจับกุมคดีสำคัญและน่าสนใจนะครับผลการดำเนินการในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดของคนต่างด้าวและกฎหมายคนเข้าเมืองตลอดจนกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้เรามีทั้งหมด4รายนะครับในรายแรกนะครับตม.จังหวัดชลบุรีนะครับได้ร่วมกันกับบก.ปอส.นะครับจับกุมชาวจีนตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยานะครับในข้อหาเกี่ยวกับการนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับแต่เลี่ยงภาษีนะครับมีมูลค่าความเสียหายเกือบ20ล้านบาทนะครับในส่วนรายที่2นะครับตม.จังหวัดชลบุรีได้จับกุมชาวไต้หวันหลบหนีหมายจับประเทศไต้หวันนะครับซึ่งเป็นข้อหาเกี่ยวกับการฉ้อโกงมีพฤติการเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมากบดานที่พัทยา จนการอนุญาตสิ้นสุดนะครับหรือ overstay นะครับจำนวน32วันนะครับเราได้ดำเนินการ ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับ รายที่3นะครับตม.จังหวัดสมุทรสาครนะครับได้จับกุมหญิงชาวเมียนมาลักลอบนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับโดยไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรซึ่งสินค้านะครับไม่มีฉลากภาษาไทยนะครับแล้วก็ไม่มีเครื่องหมายอย.นำมาทำการ ไลฟ์สดนะครับทางโซเชียลมีเดียขายทางออนไลน์นะครับโดยจับกุมได้พร้อมของกลางนะครับกว่า200รายการ รายที่4นะครับบกตม.3ซึ่งของเราเองเนี่ยมีพื้นที่รับผิดชอบ25จังหวัดในโซนภาคตะวันตกภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับโดยการปูพรมเอ็กซเรย์พื้นที่เสี่ยงจำนวน25จุดมีการตรวจสถานบริการนะครับร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับพบการกระทำผิดกฎหมายนะครับทั้งคนไทยและคนต่างด้าวนะครับจำนวนทั้งสิ้นรวม11รายนะครับ จับกุมแล้วก็ดำเนินคดีกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไปนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับบกตม.3 ก็ยังคงทำการสืบสวนรวบรวมข้อมูลผู้กระทำความผิด กฎหมายในทุกรูปแบบทั้งคนไทยและคนต่างด้าวเพื่อสร้างความปลอดภัยความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ หากพี่น้องประชาชนนะครับมีข้อมูลหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมายก็ขอให้แจ้งที่สายด่วนนะครับ1178หรือโทร191ได้ตลอดเวลาครับ ในส่วนของรายละเอียดแต่ละคดีนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมได้เป็นผู้อธิบายที่หน้าชาร์ตครับขอเชิญ ผู้จับกุมครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ กับผมว่าที่พันตำรวจตรีจาริศ เล้าเสถียรครับสารวัตรตม.จังหวัดชลบุรีนะครับ โดยในคดีนี้นะครับเป็น คดี ลักลอบการหนีภาษีนะครับ โดยชาวจีนเนี่ยนายหวังเนี่ยนามสมมุติอายุ 53 ปี เป็นกรรมการของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2562 ครับ ได้ขนของเบ็ดเตล็ดครับเป็น คอนเทนเนอร์สินค้าเนี่ยทั้งหมด 31 รายการ มูลค่าประมาณ 15 ล้านบาทนะครับ เข้ามาในประเทศโดยแจ้ง ขออนุญาต เข้าในเขตปลอดภาษีนะครับ โดยขออนุญาตไม่เสียภาษี ขอไปเก็บในโซนของโซนการปลอดภาษีสินค้าครับ ต่อมาเมื่อวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ทางพนักงานศุลกากรได้มีการตรวจสอบบริเวณเขตปลอดภาษีดังกล่าว ปรากฏว่าสินค้าจำนวนทั้งหมด 31 รายการของบริษัทดังกล่าวได้ ไม่พบสินค้าอยู่ในบริเวณนั้นครับ แล้วก็ไม่พบอีกว่ามีการชำระภาษีเพื่อนำสินค้าเข้าสู่ประเทศ และไม่มีใบที่ ส่งออกสินค้าเพื่อออกนอกประเทศ จึงได้ทำการประสานและติดต่อไปทางบริษัทดังกล่าว ปรากฏว่าบริษัทดังกล่าว นิ่งเฉยไม่ได้มาดำเนินการ ตามพิธีการของศุลกากรครับบก.ปอส.จึงได้ดำเนินการ ตามกฎหมายพนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับ ที่ศาลอาญาพัทยา ที่ 60/2567 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 บก.ปส.ได้ประสานทางตม.นะครับ ให้ช่วยสืบสวนจับกุมบก.ปส.ไปเฝ้าอยู่ที่การแจ้งที่พักอยู่ที่สมุทรปราการอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับ ปรากฏว่าไม่เจอเจ้าตัวนะครับ จึงประสานมาทางชลบุรี ทางชลบุรีได้ สืบทราบว่าบริษัทเนี่ยของตัวผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ที่บ้านบึงนะครับจัดการแล้วก็รอจนวันที่ผู้ต้องหาเนี่ยเข้าที่บริษัททางชุดจับกุมเนี่ยจึงเข้าทำการตรวจค้น และพบผู้ต้องหาจึงแสดงหมายจับให้ผู้ต้องหายืนยันว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง จึงได้จับกุมผู้ต้องหานำส่งตัวพนักงานสอบสวนครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้บัญชาการและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับกับผมพันตำรวจโทวีรชัยถิตวุฒิครับสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีครับก็คดีนี้ขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่าที่มาของข่าวเนี่ยเราได้มาจาก อาสาสมัครชาวต่างชาติ ที่ท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านผู้บัญชาการสตมเรานะครับท่านมีดำริอยากให้ทางหน่วยงานตมที่โดยเฉพาะที่พื้นที่พัทยาชลบุรีเนี่ยมีชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยเรา อยากจะได้ ข้อมูลหรือว่าการข่าว จากภาค เอกชนรวมทั้ง นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างประเทศที่พักอาศัยอยู่ที่พัทยา รายนี้ก็เช่นกันครับได้มาจากการข่าวจากวอลันเทียที่เรารับสมัครเป็นอาสาของทางตมจังหวัดชลบุรีครับก็ให้ข่าวมาว่า ทราบว่า คุณหลิวเนี่ยก็คือนามสมมตินะครับคุณหลิวเนี่ย เคยก่อคดีไว้ที่ประเทศไต้หวัน เกี่ยวกับเรื่อง call center เนี่ยจำนวนหลายหลายครั้งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวว่าตัวอยู่ที่พัทยา เราก็เลย สืบสวนจนทราบว่าหลิวเนี่ยเป็นใคร ได้ชื่อได้นามสกุลที่อยู่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ได้ส่งเรื่องมาตรวจสอบกับทางสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่ ไทเปที่กรุงเทพนะครับปรากฏว่าทางเศรษฐกิจสำนักงานไทเปเนี่ยก็ยืนยันมากับเราว่า หลิวเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับของทางไต้หวันจริง เราก็เลย จากนั้นก็เลยสืบทราบว่า พัทยาหลิวอยู่ที่ไหน จากนั้นเราก็ได้ร่วมกับทาง สืบสวนของ ทางบช.ท่องเที่ยวที่พัทยา ก็รับแจ้งว่าหลิวชอบมาเที่ยว ใน Walking Street บ่อยๆหลังจากนั้นเราก็เลยวางกำลังเนี่ย เพื่อเข้าตรวจสอบว่าสถานที่ไหนที่หลิว ไปบ้าง ก็วันสุดท้ายก็มาเจอหลิวเดินอยู่ที่หน้า Walking Street บริเวณหน้า ผับแห่งหนึ่งที่ใน Walking นะครับก็เลยตรวจสอบปรากฏว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันกับหมายจับของทางไต้หวัน โดยแล้วก็ตรวจสอบหนังสือเดินทางเนี่ยปรากฏว่าเขาอยู่เกินกำหนดอนุญาตก็เลยนำไปแจ้งข้อกล่าวหา ที่โรงพักพัทยาเพื่อดำเนินการในส่วน การกระทำความผิดในพื้นที่ การกระทำความผิดในราชอาณาจักรในข้อหาอยู่เกินกำหนดอนุญาตครับ
ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สำหรับในเคสนี้นะคะ ฝ่ายสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ได้สืบสวนทราบว่ามีคนต่างด้าวชาวเมียนมาค่ะ มีพฤติกรรมก็คือลักลอบขายสินค้าหนีภาษีทางออนไลน์ค่ะ จึงได้สืบสวนในเชิงลึกค่ะ พบว่าคนต่างด้าวดังกล่าวเนี่ย มีพักอาศัยค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบค่ะ พฤติกรรมก็คือ ขายไลฟ์ขายสินค้าค่ะแล้วก็โพสต์ขายสินค้าทางออนไลน์ค่ะจากนั้นนะคะได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบค่ะแล้วก็ขอศาลจังหวัดสมุทรสาครค่ะขอหมายค้นค่ะบ้านเลขที่ 86/2 ค่ะตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะเข้าตรวจค้นนะคะพบนางนี้ค่ะนามสมมุติค่ะอายุ 36 ปีสัญชาติเมียนมาค่ะพร้อมของกลางนะคะเป็นสินค้าประเภทครีมค่ะวิตามินอาหารเสริมแล้วก็เป็นน้ำมัน แล้วก็สินค้าที่ช่วยในการกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศค่ะซึ่งไม่มีฉลากภาษาไทยแล้วก็ไม่มีอย.ค่ะจึงได้จับกุมผู้ต้องหานะคะแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยพบว่านางนี้เนี่ยได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชจักรเนี่ยได้รับ สิทธิ์ให้ทำงานเนี่ยประเภทกรรมกรค่ะแต่ว่ามาลักลอบขายสินค้าหนีภาษีทางออนไลน์ค่ะจึงได้จับกุมผู้ต้องหาค่ะพร้อมของกลางจำนวนกว่า200รายการค่ะในข้อหา ทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ค่ะแล้วก็ตามพรบศุลกากรค่ะนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองดำเนินคดีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ผมพันตำรวจโทวิรชาสนั่นสินนะครับ ในนามของเป็นผู้แทนของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับ ก็ขออนุญาตแถลงผลการปฏิบัติในเกี่ยวกับการที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับ ได้ระดมตรวจเอ็กซเรย์สถานบริการนะครับ ร้านอาหารคาราโอเกะในพื้นที่รับผิดชอบนะครับ รวม 25 จุดนะครับ ก็ ตามนโยบายของผู้บัญชานะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการทำผิดที่เกี่ยวกับกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับการทำผิดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการมั่วสุมของบุคคลต่างด้าวนะครับ จึงได้มีนโยบายนะครับ ให้ทางกองบังคับตรวจคนเข้าเมือง3นะครับทำการหาเป้าหมายนะครับ ร้านอาหารสถานบริการ แล้วก็ร้านคาราโอเกะที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ทางตรวจคนเข้าเมือง3เนี่ยได้กำหนดจุดนะครับ ทั้งหมด 25 จุดขึ้นมาทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนะครับ ก็ผลการปฏิบัตินะครับ ก็พบการกระทำผิดนะครับ ก็อาทิเช่นนะครับ ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ ได้ร่วมกับทางกองการสืบสวน ภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับทำการจับกุมนะครับ ร้านอาหารนะครับ พบนะครับว่าเป็นร้านเนี้ยได้เปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตนะครับ แล้วก็มีการจ้างแรงงานนะครับ จ้างบุคคลต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาและลาวนะครับ ก็ จำนวนรวมทั้งสิ้น7รายนะครับ ก็ บุคคลต่างด้าวเหล่านี้เนี่ยก็ทำงานโดยไม่มีอนุญาตนะครับ แล้วก็เข้ามาในอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตเช่นกันนะครับ จึงได้ดำเนินคดีทางเจ้าของร้านนะครับ ในข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาต แล้วก็จ้างบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่รับอนุญาตนะครับ แล้วก็
ช่วยเหลือซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวให้หลบพ้นการจับกุมของเจ้าหน้าที่นะครับ ในส่วนของบุคคลต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติลาวเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองนะครับ แล้วก็ทำงานโดยไม่รับอนุญาตนะครับ ทั้งนี้การจับกุมนะครับ ในส่วนของการที่เป็นบุคคล เป็นเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ไม่มีการแจ้งที่พักของบุคคลต่างด้าวตามกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอในส่วนของ การเอ็กซเรย์พื้นที่ครับ ขอบคุณครับ
นะครับทั้ง 4 เรื่องที่ได้ แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ ก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็มีมาตรการที่เข้มงวดนะครับ ในการที่จะดำเนินการตรวจสอบสืบสวนจับกุม แล้วก็ขยายผลหรือกรณีบูรณาการงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ ก็ทุกๆกรณีที่เกี่ยวข้องกับการ ต่างชาติ หรือกรณีที่ต้องเข้าสู่การใช้ระบบเราก็มีการดำเนินการประสานงานกันในทุกๆเรื่องนะครับ แต่ก็ถ้าอะไรที่เป็นคดีที่ เป็นพื้นที่เป็นคนทำเราก็จะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีที่จะส่งข้อมูลให้ แล้วก็การแถลงข่าวต่างๆ ก็จะมอบให้พื้นที่เป็นคนแถลงนะครับ แล้วก็ในอาทิตย์ต่อไปก็ถ้ามีการแถลงข่าวก็ขออนุญาตเชิญมาร่วมแถลงข่าวอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ